เป็นยังไงบ้างแหวน
คุณพระเจ้าค่ะ คุณพระช่วยคุณเพชรด้วยนะเจ้าค่ะ อย่าให้คุณหยกทำอะไรคุณเพชรนะเจ้าค่ะ
ใจเย็นๆก่อนแหวน พ่อเพชรเป็นลูกของแม่หยกแม่หยกจะทำร้ายพ่อเพชรได้อย่างไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าค่ะ คุณเพชรไม่ใช่ลูกของคุณหยกเจ้าค่ะ
หมายความว่ายังไง พ่อเพชรไม่ใช่ลูกของแม่หยก
คุณเพชรเป็นลูกของบ่าวเจ้าค่ะ
อะไรกันเนี่ยแหวน ฉันงงไปหมดแล้ว
คืนนั้น คืนที่อายกคลอดลูกออกมา ลูกของอายกอีตาย ยายภาคเห็นว่าแหวนก็คลอดลูกในคืนนั้นเหมือนกัน ก็เลยขโมยลูกคนโตของแหวน ไปให้เป็นลูกอายกเจ้าค่ะ
ลูกของบ่าวที่ยายพางเอาไป ก็คือคุณเพชรเจ้าค่ะ เขาเป็นลูกของบ่าวเจ้าค่ะ
แม่หยกคงกำลังจนมุมเลยจับตัวพ่อเพชรไป คุณพี่เจ้าคะ ให้ฉันนำกำลังคนไปตามล่าแม่หยกดีไหมเจ้าคะ
แต่น้องไม่เห็นด้วยเจ้าค่ะ อายกอีบาดเจ็บขนาดนั้นจะไปสู้แรงหนุ่มได้อย่างไร น้องว่า น่าจะเป็นพ่อเพชรมากกว่าที่พาอายกหนีไป
หนี หนีอะไร ทำไมต้องหนี
น้องก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหนีอะไร แต่น้องว่า เรื่องนี้ต้องมีอะไรลึกลับซับซ้อนเป็นแน่
แต่ว่าก่อนหน้านี้ คุณหยกก็เคยคิดจะใช้กู่ฆ่าพ่อเพชร คุณพระเจ้าค่ะ บ่าวเป็นห่วงลูกเจ้าค่ะ เราจะช่วยลูกกันยังไงดีเจ้าคะ
ไม่ต้องห่วงนะแหวน ฉันจะติดประกาศให้คนตามหา ส่วนแม่หยกจะจับตัวพ่อเพชรไปหรือว่าพ่อเพชร จะพาแม่หยกหนีไป ฉันจะตามกลับมาทั้งสองคน พอกลับมาแล้วจะได้รู้ความจริงกันสักที